เพื่อนๆทำ YouTube อยู่นะครับแล้วอยากจะแปลงคลิปยาวเนี่ยเอามาเป็นคลิปสั้นเพื่อเอามาลงใน TikTok นะครับขั้นตอนทำแบบนี้นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ YouTube ของเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูนะครับคำว่า Remix นะครับ Remix กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้กดเลือกคำว่า Edit into a Short นะครับ จะเห็นว่านะครับจากวิดีโอแนวนอนนะครับ เมนูนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถตัดเป็นวิดีโอแนวตั้งได้นะครับ เอาไปลง Shorts YouTube นะครับ Facebook Reel ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราเลือกก่อนนะครับว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น 15 นะครับ ถ้าเราจะเอา 1 นาทีนะครับ เราก็เลือก 60 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเลื่อนตรงนี้นะครับ เราจะเอาช่วงไหนของวิดีโอนะครับ เราก็ปรับตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กด next ต่อไปมันจะเป็น preview นะครับ ก็ให้เราปรับแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพเสียงนะครับ เมื่อเราปรับแต่งจนพอใจนะครับ เราก็กด next ครับ ต่อไปเราก็ตั้งชื่อวิดีโอให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะเป็น visibility นะครับ Public ก็คือเผยแพร่ไปที่หน้าช่อง YouTube นะครับ Unlist ก็คือเอา copy link เนี่ยให้คนอื่นดูได้ แต่ว่าจะไม่โผล่ไปที่หน้า YouTube Private ก็คือเอาไว้ดูคนเดียวครับ และล่างสุดก็คือเราตั้งเวลาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ทำช่องเด็กนะครับ เราก็เลือกเป็น made for kids นะครับ ของผมเนี่ยทำช่องให้ผู้ใหญ่ดูก็เลือก it's not made for kids เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็อัปโหลด Short นะครับ แล้ววิดีโอเนี่ยมันจะถูกอัปโหลดมาตรงแถบคำว่า Short นะครับ ก็ให้เรา copy link นะครับ เราลง Short เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาไปแชร์ที่แพลตฟอร์มอื่นนะครับ เราก็กดแชร์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากด copy link อย่างนี้นะครับ ต่อไปให้ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า YouTube to MP4 นะครับ ผมก็จะเลือกเว็บแรกเลย เสร็จแล้วเอาลิงก์ YouTube Short ที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับ กดวางนะครับ แล้วก็กด start เราจะทำการดาวน์โหลดวิดีโอนี้นะครับ กด convert นะครับ ดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาไปอัปโหลดที่ Facebook Reel แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับ
แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เราก็สามารถสร้างรายได้จาก YouTube Short Facebook Reel แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับ ถ้าชอบความรู้แบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ